เอ้ยขี่รถมากแต่เป็นขี่แห้งไงกลุ่มเมฆมากพุ่นนะ
ผู้ใด
รถคันใหม่เพิ่นก็ได้โอ้ยไผ่ผู้ยอ ขี่ควายลูกเพมันไงลูกเพ แหม ส่วน มันไงมันไงขี่ค่อยๆเนี่ย <laughs> ตอนนี้อยู่อันโดมบ้านพักอีสานนครศรีนะพี่น้อง เราทำไรกลุ่มปิดอยู่ตรงนี้นะ เดินมาไงนะครับคุณ โอ้ยเอา ไปล้างรถมาใหม่ๆเพื่อนคือเก่า เชิญครับเชิญครับ ตรงเลยตรงเลยตรงเลย ตรงเลย ตรงเลยครับตรงเลยโอเคมา โอเค โถ โอ้โห โอ้โห แหม สีเขียวเหนียวซับ <laughs> เชอรี่ เชอรี่ดีเมื่อคืนเพิ่นจมเปียดเปียดเพิ่นได้ชาติดูพี่น้อง จมเปียดเปียดว่าได้ชาติรถดูบ่หอดเฮือนเปลี่ยน ฮ่าฮ่า
แต่เขา รถหัก
บ่หอดจะง่วงก่อนครับ
ประมาณ8 โมง
ผมมาหอดอัน6 โมงครึ่งหอดก่อนวันนี้หนึ่ง
8 โมงนิดๆที่ผ่านไปแล้วนี่
ใกล้แล้วครับบอสคือไงง่องไงขี่รถมาก็ได้ ปัดสูนี่คือจับแท้
ก็ไปโซดา
เอ้ยจับขนาด
ไปตัว
<laughs>
มันอยู่บนบ้านหมอลำ
มีน่าจะมีผู้เฝ้าอยู่ครับบอส บอสโจตัด <coughs> ทรงผมทรงนี่ จาก25 ปีเหลือประมาณ17นี่แหละ
ตรงกับพี่วิน
อะไรนะ
ตรงกับไอ้วิน
วินไหนวินเลียมนะ
วินเรียม้
โอ คอยกับสีวินคือกันจังหน่อยนี่
วินหยัง
วินหัว
วินหัวแล้วเท้าเป็นแฟนเก่ากูนั้น โอ้ย
หายังวันนี้
นอนมาหลับบ่ยิ้มให้
โอ้ยใครสิทันได้นอนเอายังมาหอดเพื่อสิอาบน้ำเพื่อสิหลับได้ ป่าไป2 โมงครึ่งตื่น5 โมงครึ่ง
โอ้ยฉันนอน9 โมงผมด้วย
<coughs> ธรรมดาอยู่กับบอดบิ๊กต้องบ่มีครับมานอน
เนี่ยตื่นบอก
นอนได้แต่นิดนึง
ป้าอาหารกินเยอะมาก
อาหารแนวกินหลายๆครับบอดเต็มที่เลย
สวัสดีครับ อาหารเยอะมากสวัสดีครับสวัสดี
มาครับพี่น้องกำลังเดินทางไปขอนแก่น ไปเลยกลุ่มปิด EP 5เท่าไหร่ละ 59บ้า
91
EP ที่91นะครับผม ดังได้ก็ดับได้นะครับผมมาเข้าแวะเติมพลังอยู่ปั๊ม ข้าวมันแก้วครับ ทั้งง่วงนอนทั้งหิวข้าวก็เลยสิกินอีกกินข้าวแล้วก็ต้องสิกิน กาแฟ เพราะว่าเลยอีกไกลเติบอยู่นะครับ
วันนี้ขอบคุณค่าอาหารจากพี่หยกเกาหลีด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่หยกเกาหลีนะครับ ค่าอาหารในการเดินทาง แนวขาดบ่ได้ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเกาเหลากะเพราหมูกรอบ มาพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกัน มื้อแลงนี่เป็นการซ้อม วันนี้เป็นการซ้อมนะครับ พรุ่งนี้ ไลฟ์จริง เติมพลังก่อนพี่น้อง นี่แซ่บเลยนะ นี่บักเขือก่อน รอบนี้ออกบ้านประมาณ 3-4 มื้อ จึงสิได้กลับบ้าน กะเพราหมูกรอบ เรียกว่ากินบ่หลาย กินหลายอยู่เด้ เจอกันมื้อแลงมื้ออื่นนะครับ EP 91 ดังได้ก็ดับได้ โตเกียวมิวสิค ไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเด้อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่โตเกียวมิวสิคนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ น้องลีโอโตเกียวมิวสิคนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เป็นข้าวหมูทอดนะครับผม ข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ จากแม่ฮานูนนะครับผม 60 กล่องนะครับ มาให้พี่ๆโตเกียวมิวสิคทานระหว่างซ้อมเนี่ยนะครับ ขอบคุณฟู้ดซัพพอร์ตจากแม่ๆบ้านฮักน้องลีโอนะครับ แม่ฮานูนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ ที่ให้พวกเราทานนะคะ
ไม่ หูหนูก็ได้ใช้นะ
วันนี้ขึ้นไหมคะ
สวัสดี วันนี้ไม่ได้ขึ้นครับ
ไม่ได้ขึ้นใช่ไหมคะ วันไหนจะขึ้นคะ
ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตาม
จะมีคอนเสิร์ตวันที่ 13 กับ 18 ครับผม
เดี๋ยวฝากแม่ๆเลยค่ะ
ฝากแม่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอาร์ตด้วยนะครับ
วันไหนคะ วันไหนคะ
วันที่ 13 อยู่ที่พัทยาครับผม กับพี่ก้องวายุครับ
โอ้โห
แล้วก็ 18 อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น คอนเสิร์ตแม็กอาร์เจนนี่ครับ
ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีฟู้ดซัพพอร์ตจากครัวคุณนายนะคะ เป็นแจ่วฮ้อนนะคะ นี่บริการถึงที่เลยค่ะ
ร้อนๆแซ่บๆเลยค่ะ
พี่อ้อยนะคะ เจ้าของร้าน ขอบคุณด้วยนะคะ พี่อ้อย
ยินดีค่ะ
ค่ะ นี่
ยินดีมอบความแซ่บให้กับน้องๆทุกคนนะคะ
วันนี้กี่ชุด
เป็นถ้วยเลยค่ะ
นี่ บริการหน้าเวทีเลยนะคะ คืนนี้แจ่วฮ้อนครัวคุณนายนะคะ เจ้าของร้านบริการถึงที่เลยค่ะ ขอบคุณพี่อ้อยด้วยนะคะ มีน้ำดื่มด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้
ก๋วยจั๊บ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้ง แล้วก็เส้นบะหมี่
ก๋วยจั๊บรักหญิ มก๋วยเตี๋ยวแห้ง แล้วก็มีขนมจีนด้วยนะคะ ขนมจีนแห้ง ขอบคุณฟู้ดซัพพอร์ตจากครัวคุณนายด้วยนะคะ แล้วก็ของคุณแม่น้องเอมมี่ด้วยค่ะ
คนใจอายบ่อยากดี ถนนหมายเลข24บ่มีรถอายผ่านมา
นั่งดีๆนั่งสิ
ฟ้าก็กินครับแท้
ข่อยเมียกันมันเหมือนหัวไม่เอื้อยเราข่อยก็เหมือนจะหาอยู่ตลอดเวลา
ก็ได้กินส้ม
แม่นก็ได้กินส้มแบบอยากส้มแห้งจนเปรี้ยวปาก
บ่แม่นแพ้ท้องแท้แม่ติ
ข่อยบ่ข่อยท้องแน่ๆเลยข่อยบ่น่า
เฮ้ยมาท้องหยัง มึงแห้งเนาะไอ้
เอาบ่ได้ท้องติ
บัวแห้งกินน้ำสม
เอา
โอ้ย
ตั้งแต่วันที่เป็นเลยค่ะบอสครับฝันมากเลยว่าโอ้ยสามารถเอาน้ำหวานก่อนในบนจาก ดีพอดีครับผม
เราเคยเห็นบอพิจิตร
เฮ้ย
แต่ว่าใครที่เป็นโรคใครที่หนึ่งสองอึ๊บใครที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่แล้วผมไม่ได้
มันออกแค่คืนนึงที่เขาเสียมันหรอ
แล้ว
สวัสดีครับ
ที่มีพวงกุญแจรถโตโยต้าอยู่ข้างหน้า
มันไม่มองไว้แหม
อ๋อ
ขับเองไงไม่ขับเองไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนไม่รู้จะฝากใครไว้
แฟชั่น อ๋อ คุณเป็นไงบ้างคุณวิเชียรคุณก็ถือว่าเป็นระดับแบบมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายปีนี้คุณมาอยู่โตเกียวมิวสิกได้เป็นจังไดแน่
ครับ อันดับแรกก็คืออบอุ่นมาเจอน้องๆ
ครับ
ที่น่าฮักและกาผู้บริหารที่ใจดี
ครับ
ใจดีอย่างว่าตีทั้งเชือกะล่าดูเน่ยันแต่เพิ่นว่าอยู่ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ยังบ่ถิ่มบ่ป่าวิเชียรชัยเลิศนะครับถึงแม่สีเออแน่ในบางมือนะครับที่หังเชือร้องเพลงกะหลงแน่หังเชือกะนั่นโน่นนี่แน่กับเป็นเรื่องปกติคิดซะว่าเป็นธรรมชาติเด้อ
เออแน่ บ่แต่แต่เราแดนเซอร์ไส้กับหลายคนอยู่
ไผแน่ล่ะ
กระเบื้องกระรวกเดินมาได้ผักกันเปื้อนมัดข้อเอา
ฮะ
ลำบากจะเป็นยังไงเต้นไปเต้นมาไปสาหัวอยู่ของน้ำมัดก็มีจักมันเป็นจังนั้นคนปกติบอกไปว่า
อ๋อ เมื่อนั้นเจอแล้ว เมื่อนั้นเจอแล้ว
เห็นบ่ล่ะ
เมื่ออยู่ อุทุมพรนี่ล่ะ แลนลงมาหาผ่าคนหนูว่าสันอันพี่เปิดรถให้หน่อยว่าสันเอาหยังเอาผ้าเช็ดตัวว่าสันเอาไปหยังผมจะไปสาหัวว่าสัน
ก็เกิดมาเพิ่งเคยเห็นแดนเซอร์เต้นไปสระหัวไปนะฮะ
อันนี้ก็แปลกใจขึ้นกันก็เลยว่า มีกว่าเฮาอยู่
ใช่จริงๆค่ายเรามีทุกรูปแบบคุณวิเชียรซึ่งเราไม่ได้แบบตกใจอะไรกับเรื่องนี้เลย
แม่นครับ ชินแล้วครับชินแล้ว
โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์นั่นคือแพ้โตเกียวมิวสิก
อันนี้สาขา2บล็อก
สาขา2ขอบคุณคุณวิเชียรครับ
โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็มาถ่าย fitting ชุดไทยนะครับผม
เอ อ ตามกระแสนะฮะ
แมนครับผม
ตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ เสร็จแล้ว
ใช่ครับกำลังจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไปเตรียมตัวไลฟ์สดต่อนะครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับผม EP ที่ 91 นะครับผม EP นี้ดังได้ก็ดับได้นะครับผมฝากติดตามพี่ๆโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับผมน้องยูริกับสิเบตถอดสุดถอดเครื่องร่างของขังแล้ว
เออ
<laughs> ฝากความเด้อครับ